อยากกินหัวปลาต้องหัวปลาหม้อไฟสอวังใหม่ แต่ของเด็ดไม่ได้มีแค่หัวปลานะ เริ่มด้วยเมนูแรกต้มยำหัวปลาจีน หัวปลาใหญ่ๆสดๆมารวมอยู่ในหม้อ ติดมาด้วยไข่ปลาชิ้นใหญ่ๆ เสิร์ฟมาในหม้อเตาถ่าน โอ้โห โคตรเข้าถึง traditional เลย หัวปลาเนื้อเยอะ น้ำต้มยำถึงเครื่อง บอกเลยร้านนี้ถูกใจกัดจริงๆ ไข่ปลาก็ดีงามแต่ร้อนไปหน่อย หมูสเต๊ะร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่พลาดไม่ได้ หมูสเต๊ะชิ้นใหญ่ๆ เกิดมาเพิ่งเคยกินหมูสเต๊ะชิ้นใหญ่แบบนี้แหละ พอได้กินแล้วรู้สึกดีดีหมูนุ่มน้ำจิ้มอร่อยครบจบ กุ้งผัดพริกเกลือ โอ้โห จานนี้บอกเลยว่าถึงเครื่อง กุ้งสดและตัวใหญ่มากกัดจะ crazy กินคู่กับกระเทียมพริกแล้วโอ้โหคำนี้ พูดแล้วหิว จานนี้ก็ดีแก ผัดชารวมมิตรทะเล มีทั้งปลาทั้งกุ้งทั้งหมึกกินกับข้าวสวยร้อนๆ โอ้ยคำนี้ละสิกลมกล่อมแท้เนาะและนี่นี่นี่อ๋อส่วนกระทะร้อนเสิร์ฟมาแบบควันขโมง โอ้โห หอยแป้งคือดีมากราดซอสพริกกินทีเดียวก็จบแล้ว อีกหนึ่งเมนูปลาหมึกผัดไข่เค็มร้านนี้ผัดได้กลมกล่อมไม่เค็มโดดผัดมาแบบแห้งๆ กินคู่กับข้าว ชนะเลิศผัดหมี่ซั่วทะเลจานนี้ขอแนะนำเลย เชฟเขาผัดมาได้หอมกระทะมาก เส้นเหนียวนุ่มกำลังดีสูตรให้หมดอีกที ก็โคตรฟินเลยครับ ตามมาชิมได้ที่ร้านหัวปลาหม้อไฟสอวังใหม่ อยู่แถวเจริญนครตรงสะพานเลยนะจ๊ะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกันด้วยนะ